งานแล้วก็คุณมอลลี่เนี่ยครับเวลาเขียนข้อความใน Twitter นั้นเนี่ย แทบจะอยู่ใน รูปแบบแล้วก็สไตล์รวมถึงภาษานี่ใกล้เคียงกันมาก เรียกว่าคัดคนได้เหมือนตัวเองมากนะครับ ตอนนี้เขาก็มีทีมงานใหม่เข้าไปแล้ว นะครับแล้วก็โอ้โห ภาษาเหลือร้ายจริงๆนะครับจะบอกว่าตลาดเนี่ย ผมว่าก็ ผมว่ามันแย่กว่าตลาดสดอะนะครับแย่กว่าตลาดสดและไม่น่าเชื่อครับว่าการพูดจาแบบนี้สามารถพูดออกมาได้ใน บทบาททางในขณะที่ตัวเองเนี่ยสวมบทบาท ทางการเมืองเป็นถึงรอง โฆษกพรรค มันทำให้คิดนะครับว่าในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเวลาเขาเลือกทีมงานที่จะมาทำหน้าที่เป็นโฆษกเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเลือกยังไง เขามีเทคนิคการเลือกบุคลากรอย่างไรให้มาเป็นโฆษก โฆษกที่มันทำหน้าที่อะไรล่ะครับมันทำหน้าที่เป็นตัวแทน พูด ตาม ที่หัวหน้าพรรคเนี่ยหรือคนในพรรคเนี่ยได้เสนอเป็นตัวแทนของพรรคนะฮะ เป็นโฆษกพรรคเป็นโฆษกพรรคแต่ว่ามอลลี่เป็นรองโฆษกมีคุณชาวนนท์เป็นโฆษกพรรค คุณชาวนนท์ถือว่าใช้ได้นะครับจริงๆผมก็ชอบฟังคุณชาวนนท์พูดนะ เวลาให้ให้ให้ แถลงข่าวนะแต่ว่าเวลาจัดรายการสายล่อฟ้าเนี่ยผมก็รู้สึกว่าแกเป็นคนอีกคนหนึ่งเลย นะ ก็เดี๋ยวเบรกแป๊บนึงครับเดี๋ยวเรากลับมาในเบรกที่สองครับมาคุยกันเรื่องมอลลี่กันต่อครับสักครู่ครับ กลับมาที่รายการประชาชน สามจุดศูนย์ ครับวันนี้เราพูดเรื่องคุณมอรี่บุญมีตระกูลครับรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ นอกจากวีรสตรีวีรกรรมอะไรที่เธอทำไว้ เยอะแยะนะครับก็ยังมีอันหนึ่งอันนี้ไม่นานนะครับไม่นานวันนี้เอง เธอก็เอาภาพไปโพสต์ลงไปใน Facebook ครับของเธอนั่นแหละ เป็นภาพที่ท่านนายกยืนอยู่บนอยู่ข้างๆป้าย อุทยานป่าที่กุยบุรีครับ ปกติป้ายอันนี้เนี่ย original เนี่ยก็เป็นภาพเขียนว่าเนี่ยจุดชม ช้างป่ากระทิงฮะ แล้วท่านนายกก็ยืนอยู่ข้างๆ ทีนี้ คุณมอรี่นะครับ ก็ไปตัดต่อภาพครับ เปลี่ยนจากคำว่าช้างป่ากระทิงเนี่ย เป็นเป็นเสือสิงกระทิง แล้วก็มีท่านนายกยืนอยู่ข้างๆก็จะสื่อสารอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ไปโพสต์ในอินเทอร์เน็ตคนก็ด่ากันตรึม ว่าทำไมรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ทำแบบนี้ ก็อย่างที่ผมประเมินไว้นะครับ มอลลี่เขาเป็นสกอยนะฮะ เขาก็ตั้งใจเลยว่าจะดึง นะครับหาเรื่องแย่รวมไม่ถึงยังไม่รวมถึงยุคโฟร์ซีซั่นนะครับ ที่เรื่องวอห้านั่นก็ถล่มเละเทะเลยนะครับเล่นอยู่กับทีมงานของเขานั่นแหละเขาก็โอ้โหหยอกกันเล่นกันจริงๆเกินเลยไปเยอะมาก นะครับ ผมวันนี้เนี่ยก็ตั้งใจจะมาลำดับให้เห็น ว่าคุณมาริกาเนี่ยเธอมีพฤติกรรมเนี่ย และมีผลงานที่โดดเด่นในทางการเมืองเนี่ยต่อเนื่องกันมายังไง ผมคิดว่าหลาย หลายหลายพฤติกรรมที่คุณมาริกาได้กระทำนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เกินเลย ไปมากมาก ในวิถีทางวัฒนธรรมทางการเมืองหรือการสร้างวัฒนธรรมของฝ่ายการเมือง คือ ผมจะบอกว่ายังไงดี ผมยังนึกไม่ออกนะครับว่ามีนักการเมืองชายหรือหญิงคนไหนนะครับมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็ดูไม่ออกว่ามีพฤติกรรมสสหรือแต่ว่าโอเคคุณมาริกาไม่ได้เป็นสสใช่ไหมครับแต่ว่าก็เป็นถือว่าเป็นมีตำแหน่งทางการเมืองที่มีเล่นบทบาทแบบนี้ผมนึกไม่ถึงนะครับ ถ้าเทียบคุณรังสีมานี่เทียบไม่ได้นะ คุณรังสีมานี่เธอเป็นอดีตพยาบาลนะครับดังนั้นเธอก็อาจจะได้การเขาเรียกอะไรการบ่มเพาะนี้มือไม้อาจจะเยอะไปนิดนึงนะไปชักเก้าอี้ลากเก้าอี้แต่ว่า ในในเวลาแบบนั้นนี่มันอาจจะของขึ้นได้อะไรได้นี่คุณรังสีมานี่ผมก็ เอานะคือหมายความว่าถ้าเราเอามาเทียบกันนะครับระหว่างคุณมาริกานะครับกับคุณรังสีมานี่ชื่อคล้องจองกันด้วยนะครับ ก็อาจจะ เรียกว่าคุณคุณคุณรังสีมาก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะแต่มาริกามอลลี่มาริกาเนี่ย ไม่ไหวนะครับแล้วมันทำให้คิดนะ ว่า ว่าคนที่เป็นนี่จริงๆผมยังพยายามนึกนั่งคุยกับพรรคพวกนะผมนั่งบ่นกันเรื่อยเวลาเรานั่งนั่งคุยกันทางการเมืองแล้วก็ชอบบ่นถึงคุณมาริกาบ่อยๆคือมันก็ขบคิดนะครับว่าคนคนนี้มันเข้ามามีบทบาทบทบาททางการเมืองในพรรคประชาธิปัตย์ได้อย่างไรครับแล้วพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยใช้วิธีคิดใช้เกณฑ์อะไรฮะ ในการเลือกโฆษก คุณใช้เกณฑ์อะไรฮะในการเลือกโฆษกคุณเลือกมาริกามาแล้วเนี่ยแล้วมาริกาดำเนินกิจกรรมอะไรทำนองเนี่ยมาแบบนี้โดยตลอดเนี่ย คำถามผมก็คือว่า เอ เวลามาริกาทำอะไรแบบเนี้ยผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีการตักเตือนมาริกาบ้างหรือเปล่า บอกว่าเบาๆหน่อยหรือไม่งั้นก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้ให้เปลี่ยนวิธีการอื่น ใหม่ๆผมก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ทางหัวหน้าพรรคหรือทางผู้ใหญ่ในพรรคจะไม่พูดนะครับ ผมคิดว่ามันมันล้ำเส้นไปไกลมากโดย common sense นะครับสามัญสำนึกนะครับผมก็คิดว่ายังไงอ่ะ คนที่มีนักการเมืองจะต้องมีจิตสำนึกบ้างนะครับก็ดูอย่างที่คุณสมบัตินักการเมืองที่คุณพิสิทธิ์เคยกล่าวไว้นะครับ ก็ผมก็คิดว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้ก็ต้องมีผู้ใหญ่ไปเตือนคุณมาริกาบ้างแต่ปรากฏว่าคุณมาริกาก็ยังทำซ้ำมีพฤติกรรมซ้ำๆแบบนี้ได้อีกครับ เราเชื่อว่าคงไม่จบนะครับและนี่ลามปามไปถึงผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะครับคุณปู่พิชัยนะครับคนแก่หูตึงฮะ ไปเรียกเขาคนแก่หูตึง คุณพิสิทธิ์คุณคิดดูดีๆนะ ถ้าคุณยังเอาคนแบบนี้มาเป็นรองโฆษกพรรคอยู่เนี่ย หรือ ถ้าคุณจะให้เขาเป็นรองโฆษกพรรคอยู่ผมก็คิดว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ต้องตักเตือนบ้างนะครับน่าจะได้ตักเตือนกันบ้าง ไม่ควรปล่อยให้เธอเนี่ยอาละวาดซะขนาดนี้ คือมันมีผลน่ะต่อต่อทางการเมืองนะครับ มันทำให้พรรคภาพลักษณ์พรรคของประชาธิปัตย์ซึ่งตอนนี้มันก็ดูไม่ดีนะครับเกิดจากคุณสุเทพและคุณพิสิทธิ์เนี่ยสองสองคนนี้เป็นตัวเจ็บนะครับ ตัวตัวดึงเรตติ้งตกนะเมื่อก่อนนี้คุณพิสิทธิ์เป็นตัวดึงเรตติ้งขึ้นนะแต่คุณสุเทพนี่ไม่เคยมีเรตติ้งนะคุณสุเทพเนี่ยไม่เคยมีภาพลักษณ์ที่ดีทางการเมือง มีผลมันมีผลมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีแต่ว่า แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ในพรรคครับ ตั้งแต่สมัยสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งแต่ก็สามารถเติบโตขึ้นมาเป็นเลขาธิการพรรคในสมัยคุณอภิสิทธิ์ได้ แต่คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นคนที่มีเรตติ้งดี มาก่อน นะครับเรียกแขกเลยครับไม่ใช่เรียกแขกเรียกอะไรเรียกคะแนนนิยมได้เพราะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ หน้าตาดี เรียนออกฟอร์ดจบนอกครอบครัวก็เรียกว่าเป็นครอบครัวที่ เรียกว่าอะไรมี มีชาติตระกูลละครับไม่ขี้เหร่เลยฮะ ผลงานในอดีตก็ยอมรับว่าดีพอสมควรนะครับเป็นคนที่เรียกว่าอยู่ในอยู่ในร่องลอยๆอยู่ในหลักการดีพอสมควรแต่ว่าพอเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่แต่มีวิกฤตการณ์ปีสี่เก้า สี่แปด สี่เก้าต่อเนื่องกันมา เนี่ยฮะจะสิบปีแล้วฮะแปด เจ็ด แปดปีแล้ว คุณอภิสิทธิ์เนี่ยเสียภาพไปเยอะมากๆนะครับและนี่ล่าสุดศาลออกมาไต่สวนไต่สวนไต่สวนนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยคดีหกศพวัดปทุมเนี่ยเป็นการกระทำโดยเจ้าหน้าที่ทหาร แล้วก็คุณอภิสิทธิ์ก็ไปปราศัยบนเวทีผ่าความจริงโอ้โห สิงสาราสัตว์ออกจากปากคุณอภิสิทธิ์นี้ เยอะแยะไปหมดเรียกกูเรียกมึงเลยนะครับ เออยังไงดีผมคือผมผมกำลังบอกว่ามันเป็นวิกฤตของพรรคแล้วครับตั้งแต่หัวหน้าพรรคนะวันก่อนเนี่ยหม่อมเต่านาก็บอกว่า คุณอภิสิทธิ์ควรจะไปพบจิตแพทย์ คืออาจจะมีความเครียดไม่ใช่เป็นไม่คุณเต่านาเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นบ้านะแต่ว่ามีความเครียดสะสม จากการทำงานก็ดีหรือสภาพแวดล้อมทางการเมืองก็ดีรวมโดยเฉพาะปมสำคัญก็คือเรื่องกรณีที่ เกิดผู้เสียชีวิตจำนวนมากในเหตุการณ์ สลายการชุมนุม ผมคิดว่าถ้าเผื่อคุณอภิสิทธิ์ได้รับฟังคำแนะนำจากหม่อมเต่านาแล้วแล้วเกิดมีความคิดว่าจะไป ขอคำปรึกษาคือไม่ใช่ไปไปไปเข้าโรงพยาบาลบ้านะแต่ว่าไปขอคำปรึกษาจากจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอ๊ะค้นหาเรามีปมอะไรเจ็บปวดอยู่หรือเปล่าทำไมพฤติกรรมมันแปลกๆถ้าถ้าไปจริงยังไงก็เอาแบบแพ็คคู่นะครับ ไปพร้อมกับคุณมาริกานี่แหละครับไปคู่กัน คุณมาริกาก็อาจจะลองไปเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะครับไปดูคุณพิสิทธิ์ ไปเข้าคอร์สหน่อยหนึ่งว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างนะ กลับหลังจากไปพบจิตแพทย์กลับมาแล้วรู้สึกดีขึ้นไหมอ่า แล้วคุณคุณมาริกาลองพิจารณาตัวตัวเองว่าจะไปใช้บริการไหม นะครับลองไปพบกับจิตแพทย์ แต่ว่าอย่าไปพบกับนายแพทย์ตุลนะครับ เพราะว่าถ้าคุณมาริกาไปพบนายแพทย์ตุลเนี่ย ผลกลับมาเนี่ยมันจะไปอีกด้านนึงนะครับมันจะไม่ดีขึ้นนะสองคนนี้ก็เรียกว่าอะไรดีฮะ แต่อาจจะไปปรึกษาหมอนายแพทย์ตุลก็ได้นะครับเพราะหมอตุลแกก็อยู่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆนะครับ ที่ให้คำปรึกษาทาง เรื่องทำนองเนี่ยได้ดีผมคิดว่าแกไม่ปกตินะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่า ผมคิดว่าแต่ก็ไม่แน่นะคือมีคนเตือนผมไว้เรื่องนี้บอกว่า มันอาจจะเป็นเรื่องปกติของเขาก็ได้ คือพฤติกรรมอากัปกิริยาพฤติกรรมของคุณมาริกานี่อาจจะเป็นเรื่องที่ปกติก็ได้ คือแปลว่าเป็นนิสัยนะครับ เป็นอุปนิสัยของคุณมาริกาเป็นเวของเขาเลยฮะเป็นทางนี้เลยว่าเขาต้องทางนี้แหละ นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่า ไม่รู้นะครับมองจากมองจากคนที่มั่นใจว่าผมเนี่ยมีสภาพทางจิตเป็นปกตินะครับแล้วก็มองพฤติกรรมท่วงทำนอง ของคุณมาริกาแล้วเนี่ยผมคิดว่า น่าเป็นห่วงฮะแล้วเป็นห่วงทั้งคุณมาริกา เป็นห่วงทั้งพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็เป็นห่วงทั้งสังคมฮะ คือถ้าเรามีบุคลากรทางการเมืองที่โลดแล่นอยู่ทางการเมืองแต่มีพฤติกรรมแบบนี้นี่ ก็ลำบากนะครับ ก็ผมคิดว่ามันมีผลกระทบเยอะ นี่ดีนะ ที่คุณยิ่งลักษณ์นี่ ไม่ค่อยเอาความคนนะครับ คือมันก็เป็นวิธีการเป็นกลยุทธ์หนึ่งคือมาริกาเขาอาจจะมอลลี่นี่เขาอาจจะแบบพยายามจะดึงคุณคุณยิ่งลักษณ์ลงมาลงมาลุยต่อปากต่อคำกันอะไรเงี้ยถ้าต่อปากต่อคำกันเมื่อไหร่นี่จบนะครับ ตบกันหมายคือว่าตบกันทางการเมืองนะครับไม่ได้ลงไม้ลงมือกันจริงๆแต่ว่า ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ลงมาเล่นด้วยกับคุณมาริกานี่ก็ เป็นการให้ราคานะครับกับคุณมาริกาดังนั้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็อ่านเกมว่าเรื่องนี้คงไม่เล่นด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าคุณยิ่งลักษณ์ได้อ่านได้ติดตามพฤติกรรมของคุณมาริกาหรือเปล่า นะ ก็ ไม่รู้ว่าเดินเกมการเมืองแบบนี้หรือเปล่านะคือมันอาจจะเป็นเกมทางการเมืองที่เขาจงใจจัดวางกันแบบนี้แต่ว่ามันทำลายวัฒนธรรมทางการเมืองคือหมายความว่ามันไม่ได้ทำให้การคือมันควรจะทำให้การเมืองเป็นการเมืองเชิงสร้างสรรค์นะฮะ พรรคฝ่ายค้านก็จะมีก็ควรจะมีความสร้างสรรค์นะแต่ถ้าไม่สร้างสรรค์ก็ไม่ควรที่จะ เรียกว่าอะไรฮะอะไรที่ตรงข้ามกับสร้างสรรค์นะฮะ นั่นแหละฮะ มันไม่ควรจะถึงขนาดนั้นนี่มัน ตกต่ำมากนะฮะ ตก